ได้ครบถึง เจ็ด ชิ้นค่ะคุณแม่ๆ ในกล่องนี้นะคะได้
ดูกันว่า
เลือกชิ้นในกระเป๋าเนี่ยคุ้มสุดๆ
เจ็ด
ได้อะไรบ้างชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่หนึ่งเป็นได้แป้งนะคะ
คุณแม่แม่อาจ
แล้วก็เป็นแป้งรุ่นใหม่ที่เป็นน้องเท็ดดี้ตัวนี้ซี่ชิ้นที่สองได้
ชิ้นที่สอง
palette อายแชโดว์หนึ่งตลับได้ถึงหกสีนะคะ คุณแม่แม่เลือกสีแฟนตาซีจะเป็นสีสดจี๊ดๆสดใสค่ะ
ตัวนี้เป็นเซต
ถ้าใครชอบพาสเทลก็เลือกเป็นเซตยูนิคอร์นเวลาเลือกเซตกระเป๋าให้เลือกที่ว่าเราจะดู palette สีอะไรนะคะ จะได้ไม่จะได้เลือกง่ายๆนะคะ หรือถ้าใครชอบแนวแบบธรรมชาติก็จะเป็นสี daily นะคะ ได้ลิปไอติมและลิปแท่งนะคะ ส่วนเบอร์ลิปคุณแม่ดูในชาร์ตได้เลยนะคะนะคะ ได้ blush on ด้วยนะคะ ชิ้นที่หนึ่งเป็นแป้ง ชิ้นที่สองเป็น palette อายแชโดว์เลือกสีได้สามเฉดสี ชิ้นที่ สาม นะคะ ก็จะเป็นลิปสติก ชิ้นที่สี่ ชิ้นที่สามเป็นลิปจิ้มจุ่มนะคะ ชิ้นที่สี่ก็เป็นลิปแท่งค่ะ ลิปแท่งแบบนี้ ชิ้นที่ห้านะคะ ก็จะได้ blush on นะคะเซตนี้ได้ห้าแท่งเลยนะคะ
แปรงแต่งหน้า
แบบนี้ ครบ ครบสุดๆ ห้าแท่งอยู่ในตลับแม่เหล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็คือได้กระเป๋าค่ะ คุณแม่ๆ